คอนเซปต์ของการทำนวัตกรรมก็คือทำน้อยแต่ได้มาก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เราพยายามทำอยู่ก็คือหาคุณค่าใหม่ของยางพารา ปกติยางพาราถูกตีราคาในราคาที่ถูก เพราะว่าผู้ผลิตต้องการที่จะเอาไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ปริมาณเยอะๆ เพราะฉะนั้นเขาต้องการผลิตภัณฑ์ที่ราคาหรือต้นทุนที่ต่ำ แต่ถ้าเกิดเราหาคุณค่าใหม่ โดยการที่ยางธรรมชาติสามารถที่จะไปทดแทนวัสดุบางอย่าง เช่นทางการแพทย์ หรือวัสดุที่นำเข้าราคาสูงเนี่ยครับได้ ผมเชื่อว่ายางพาราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้อย่างชัดเจนนะครับ ผมว่าจริงๆจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่วิธีคิดนะครับ วิธีคิดของผมคือเราสนใจตั้งแต่ตอนต้นที่เราคิดไว้แล้วว่ายางพาราหรือวัสดุต่างๆเนี่ยมันควรจะใช้ในวงที่กว้าง เพราะฉะนั้นวิธีการคิดก็คือเราไม่ทำงานคนเดียว งานที่ออกมาไม่ใช่งานผมคนเดียว แต่เป็นงานที่มีความร่วมมือ งานหนึ่งงานไม่จำเป็นต้องใช้ความเชี่ยวชาญเดียว แต่การร่วมมือกันต่างหากทำให้เกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นในโลกนะครับสำหรับงานนิติวิทยาศาสตร์จริงๆมันเริ่มมาจากห้องแลบที่เราเห็นเราได้ผลิตภัณฑ์อันนึงขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์กับคนกลุ่มกว้าง แต่เมื่อใช้ไปเนี่ยครับพบว่ามันมีความพิเศษตรงอันหนึ่งก็คือมันสามารถลอกลายได้นะครับเราก็นำผลิตภัณฑ์นวัตกรรมตัวนี้ครับส่งต่อให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ปรากฏว่าวันที่เราส่งไปเราก็ไม่ได้คาดคิดอะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วสามารถที่จะไปลอกลายนิ้วมือผู้เสียชีวิตที่ลายนิ้วมือเนี่ยอาจจะบุ๋มหรือต่างๆเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะหาเอกลักษณ์บุคคลได้ด้วยวิธีอื่นๆนะครับหรือในบางเคสที่เป็นเคสงัดแงะหรือรอยกระสุนปืนที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็สามารถใช้ยางเนี่ยสามารถลอกลายได้แบบ3มิตินะครับเดิมทีเดียวเขาใช้ภาพถ่ายนะครับทีนี้พอได้3มิติปุ๊บก็สามารถที่จะไป identify ได้ว่าวัสดุอันนี้หรือผู้เสียชีวิตนั้นคือใครนะครับวันดีคืนดีมีเมสเสจมาบอกว่ายางของอาจารย์ได้ช่วยให้เราสามารถหาผู้สูญหายได้ หาญาติผู้สูญหายได้ นั่นมันก็คือความฟินหรือความสนุกที่มันเกิดขึ้นวันหนึ่งวันมีเมสเสจเข้ามาอย่างนี้ผมว่าอธิบายไม่ถูก แต่มันคือความอิ่มอกอิ่มใจที่เกิดขึ้น จริงๆนวัตกรรมในความหมายของผมเราจะต้องประกอบด้วย3ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือเราจะต้องคิดสิ่งที่ใหม่ๆนะครับส่วนที่2เราก็ต้องทำให้มันจับต้องได้ ส่วนสุดท้ายเราต้องหาคุณค่าของมันให้เจอ ต่อให้เรามีความใหม่เราทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ได้แต่เราหาคุณค่ามันไม่เจอคนไม่อยากได้อย่างนี้ไม่เรียกว่านวัตกรรมเพราะนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเราเรียกมันว่าสิ่งประดิษฐ์แต่ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งที่ไม่ใหม่เรามีสิ่งของที่จับต้องได้มีคุณค่าอย่างนี้ถ้าลงไปในตลาดมันแข่งขันสูงส่วนสุดท้ายครับถ้าเรามีความใหม่แต่เราไม่ลงมือทำหรือสร้างให้มันเป็นโปรโตไทป์นั่นคือไอเดียสุดท้าย3ส่วนนี้ต้องประกอบกันครับย้ำอีกครั้งคือคุณค่าของมันต้องหาให้เจอนะครับทำของให้ใหม่แล้วต้องทำให้จับต้องให้ได้ ครับความล้มเหลวเนี่ยมันทำให้เราท้อแต่ความล้มเหลวของผมมันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราลงมือทำแล้วมันมี2คำตอบท่านเองคือได้ผลตามที่เราคิดกับอีกอันนึงคือไม่ได้ผลไอ้คำตอบที่ไม่ได้ผลหลายๆคนบอกว่ามันคือความล้มเหลวแต่ความล้มเหลวในความหมายของผมคือเราได้รู้ครับว่ามันทำไม่ได้แล้วการที่มันทำไม่ได้เนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราจะทำยังไงต่อการที่ร่วมมือแล้วสำเร็จออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถจับต้องได้มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ถึงแม้วันนี้มันยังไม่เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์แต่ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมบางอย่างช่วยไม่ให้คนมีอาการบาดเจ็บหรือช่วยแบ่งเบาภาระการค่าใช้จ่ายได้อย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับนี่คือความภูมิใจ ครับอันดับแรกนะครับให้เราเนี่ยครับเอาตัวออกไปนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า exploring นะครับเราพยายามออกไปครับเมื่อเราเห็นอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อเราออกไปเราจะเจอปัญหาแน่นอนครับในชีวิตประจำวันให้เรามองปัญหานั้นเป็นโจทย์ว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรอย่ามองปัญหาเป็นแค่ปัญหาแล้วก็เราไม่รับผิดชอบอะไรต่อสังคมเลยเราลองตั้งคำถามว่าปัญหานั้นจะแก้อย่างไรนี่คือหัวใจหลักของการเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับหลังจากนั้นให้เรามี Open Mind นะครับก็คือมีความสามารถในการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือการปฏิสัมพันธ์กับคนต่างศาสตร์การรวมกันของศาสตร์หลายๆศาสตร์อย่าคิดว่าเราเก่งในวิชาใดวิชาหนึ่งแล้วเราจะประสบความสำเร็จเราจะต้องเอาวิชาของเราไปบวกกับคนอื่นเพื่อจะสร้างอะไรบางอย่างที่มันแปลกใหม่แล้วก็มี Impact กับประเทศชาตินะครับผมเชื่อครับว่า1บวก1ไม่เท่ากับ2แต่ถ้าเราเอาศาสตร์ที่1บวกกับอีกศาสตร์1มันจะมากกว่า2เพราะมันมีคุณค่าใหม่เกิดขึ้นครับ